สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนเข้าสู่ SAMSAM THAILAND ของเรานะคะ กลับมาแล้วกับเรื่องดีๆเกี่ยวกับสุขภาพนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของเรานะคะ แล้ววันนี้เราก็เอาเรื่องสาระดีๆที่มาฝากทุกท่านวันนี้นะคะ หัวไชเท้าแล้วก็ที่หลายคนเรียกว่าหัวผักกาดนะคะ เป็นผักประเภทหัวที่นำมาทำอาหารได้หลากหลายเลยนะคะ แล้วก็ยังมีรสชาติที่อร่อย ชื่อของพืชชนิดนี้จึงมีมากมายนะคะ บางคนเรียกว่า หัวไชเท้า หัวไชโป๊ะ หัวผักกาดจีน หรือก็หัวผักกาดนะคะ หัวไชเท้าเป็นพืชหัวใต้ดินนะคะ ที่นิยมมาทำมาอาหารหลากหลายชนิด รักษาโรคตามตำยายาพื้นบ้านอีกด้วยนะคะ ซึ่งอย่างที่เรารู้กันว่า ตามตำรับรายาจีนนั้นนะคะ หัวไชเท้าถือได้ว่าเป็นผักที่มีฤทธิ์เป็นยาเย็นนะคะ ซึ่งมีประโยชน์ต่อการทำงานของปอด กระเพาะอาหาร ลำไส้เล็ก ลำไส้ใหญ่นะคะ และสรรพคุณดีๆอีกมากมายนะคะ ช่วยในการสลายสารพิษในตำรับยาจีนนะคะ กล่าวไว้ว่าล้างผนังกระเพาะแล้วก็ลำไส้นะคะ เป็นผักที่ช่วยในกระบวนการย่อยอาหารและระบบขับถ่ายนะคะ มีส่วนช่วยลดน้ำหนัก หัวไชเท้าเป็นผักที่มีแคลอรี่ต่ำนะคะ แถมยังมีไฟเบอร์อยู่มากนะคะ เหมือนกินหัวไชเท้าจึงทำให้อิ่มได้ไวนะคะ ส่วนไฟเบอร์ก็มีส่วนช่วยในการกระบวนการขับถ่ายนะคะ ช่วยดีท็อกผนังกระเพาะอาหารนะคะ แล้วก็ลำไส้ของเรานะคะ ส่งผลให้ร่างกายของเราดูดซึมสารอาหารต่างๆ ได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ มาช่วยบำรุงปอดของเรานะคะ ขับเสมหะ แก้ไอนะคะ ตำราจีนถือว่าหัวไชเท้านั้นเป็นยาเย็นนะคะ แต่มีรสเผ็ดร้อนนะคะ ซึ่งเป็นสรรพคุณที่ดีในการกระตุ้นการทำงานของปอดนะคะ แก้ไอเรื้อรังนะคะ แล้วมีส่วนช่วยในการขับเสมหะอีกด้วยนะคะ แก้ท้องอืด ท้องเฟ้อ ท้องผูกนะคะ ไฟเบอร์ในหัวไชเท้าเนี่ยจะช่วยในการปรับสมดุลในระบบย่อยอาหารนะคะ ช่วยแก้อาการท้องอืด อาหารไม่ย่อย ท้องเฟ้อ รวมไปถึงอาการท้องผูก เสริมการทำงานของระบบภูมิคุ้มกันนะคะ หัวไชเท้าเป็นผักที่มีวิตามินซีอยู่จำนวนหนึ่งนะคะ แล้วยังอุดมไปด้วยสารอาหารที่มีประโยชน์อื่นๆอีกมากมายเลยนะคะ ดังนั้นนะคะการกินหัวไชเท้าเนี่ยจะช่วยในการกระตุ้นการทำงานของระบบภูมิคุ้มกันนะคะ ภายในร่างกายของเรานะคะให้ทำงานได้มีประสิทธิภาพดีขึ้นค่ะ แล้วก็มันแก้หวัดได้นะคะต้มจืดหัวไชเท้าร้อนๆสักถ้วยนะคะแล้วก็มันจะช่วยทำให้รู้สึกคล่องคอนะคะอีกทั้งวิตามินซีเนี่ย แล้วสารอาหารที่ มีประโยชน์มากมายในหัวไชเท้าอย่างเงี้ยยังมีส่วนช่วยทำให้ภูมิคุ้มกันของเราทำงานได้ดีด้วยนะคะขับปัสสาวะค่ะหัวไชเท้า มีน้ำมากนะคะการกินหัวไชเท้าจึงช่วยในการขับปัสสาวะ แล้วก็ยังทำให้ปัสสาวะของเราใสไม่ขุ่นอีกด้วยนะคะหัวไชเท้าเป็นผักที่มี กินทุกฤดูกาลนะคะราคาก็โอเค ทำอาหารหรือทำอะไรก็อร่อยมากมายนะคะแล้วก็ทุกคนก็ทานเป็นไปหมดนะคะประโยชน์ก็มากมายดีต่อสุขภาพเลยนะคะทั้งนี้ก็เป็นเรื่องราวดีๆของ SAMSAM THAILAND ที่มาฝากให้ทุกท่านนะคะขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยความสุขทั่วหน้าทุกท่านตลอดไปเธอเลยค่ะสำหรับวันนี้อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่นะคะแล้วก็ ขอให้ทุกคนนะคะมีความสุขไปทั้งวันเลยค่ะแล้วก็อย่าลืมกดติดตามตอนนี้นะคะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดี